ไม่ได้เทรดเนี่ยมันมักจะดูว่าเยี่ยมมากเลยขึ้นปื๊ด <laughs> พอเข้าลองไปจริงจะเป็นไงเข้าปุ๊บ มันจะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะฮะคือ โอเค คือถ้าสมมติเข้าปุ๊บมีโอกาสลงไหมฮะ สมมติเข้าปุ๊บมีลงได้ไหมฮะ ลงได้ indicator ก็จะเปลี่ยนไง ถูกไหมฮะแต่การที่เราใช้วิเคราะห์เนี่ย เมื่อเราดู indicator หลายๆอันประกอบอะ กับเส้น trend line ที่เป็นแนวรับอะ กับการที่เทรนที่ขึ้นมาแล้วกับ DI ที่บอก confirm ว่าขาขึ้นมาแล้วยืนเหนือเส้น200ชั่วโมงได้เนี่ยโอกาสที่จะเหนือความคาดหมายอย่างนั้นมันน้อยลงไง แค่นั้นเอง แต่จริงๆเราไม่รู้ก่อนหรอกนะว่ามันจะขึ้นแน่นอน แต่มันบอกด้วยความน่าจะเป็นว่าโอกาสจะขึ้นน่ะมีมากกว่าลง แต่ถ้าโอกาสถ้ามันลงให้เห็น เราก็จะบอกว่ามันเฉลยมาว่าลง มันเป็นแค่นั้นจริงๆครับก็คือเราพยายาม จับ ทุกสิ่งให้ได้ฮะเพื่อจะลดความเสี่ยงของการผิดพลาดลง เท่านั้น นะครับแต่ไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ
โทษนะคะ
ครับ
ไอ้เส้น200ชั่วโมงไอ้200เนี่ย เนี่ยมัน average ที่5เส้นเนี่ยที่เห็นพูดแต่เส้น200อ่ะเส้นอื่นๆเนี่ยจะมาช่วยอะไรบ้างแล้วก็มีเส้น ระยะเวลาอะไรบ้างคะ
ครับเส้นค่าเฉลี่ยที่เห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากเราใช้ time frame สั้นละเป็นรายชั่วโมงละดังนั้น200ชั่วโมงเนี่ย คือ average 5เนี่ย ก็จะค่อนข้างแบ่งเขตได้ค่อนข้างดี นะฮะ คือ ถ้าเป็นเส้นอื่นเนี่ยเกรงว่ามันจะละเอียดไป ทำให้สัญญาณการแบ่งเขตมันไม่ชัด นะฮะ แต่ว่าค่าที่ตั้งไว้อะครับ average 1นี่คือ5ช่วง นะฮะ average 2นี่คือ13ช่วง average 3นี่คือ34ช่วง average 4ก็คือ100ช่วง average 5ก็คือ200ช่วง ซึ่งในที่นี้1ช่วงก็คือ1ชั่วโมง ครับแต่ว่าเส้นค่าเฉลี่ยไม่มีสูตรตายตัวครับท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามความพอใจแต่ว่าสิ่งที่คนนิยมมากๆเลยเนี่ย ก็คือตัว200คนจะนิยม นะฮะ
ทีนี้ถามต่อว่าเวลาเมย์แบงก์ออกวิเคราะห์ออกมาเรื่อง DW อะค่ะstrategy ที่ออกมาเนี่ยบอกให้เราเข้าในวันรุ่งขึ้นเลยได้ไหม
DW strategy ที่เป็น paper ของเราเนี่ยนะครับ เราจะทางฝ่าย research เนี่ย จะแนะนำตัวหุ้นแม่ก่อน ว่าแนวโน้มของหุ้นแม่เนี่ยตัวไหนน่าสนใจ เสร็จปุ๊บก็จะมาเลือก DW ที่น่าสนใจ ซึ่งทางฝ่าย research ของ Maybank Kim เองเนี่ยก็จะเลือก DW โดยเป็นธรรมคือ เลือกเจ้าที่ดี คือไม่ได้เลือกของเฉพาะหมายเลข 42 คือเขาจะเลือกหุ้นแม่ที่มีจังหวะในการเทรดก่อน แล้วก็มาเลือกตัว DW ที่เหมาะสมในจังหวะนั้นๆ โดยที่มี universe ของทุกหมายเลขเป็น universe ในการเลือก ครับ แต่ว่า ในตัว paper เนี่ยก็จะบอกแนวโน้มของการเทรดระยะสั้นเหมือนกัน ก็ค่อนข้างเป็นกึ่งระยะสั้น ครับ
ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่าน paper มันจะออกมาตอนสายใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นลูกค้าเราเนี่ย paper จะมาเร็วเลย ตั้งแต่ <laughs> 8:30ครับก็มาแล้ว ครับ
เป็นลูกค้า
ใช่ครับก็ถ้าเป็นลูกค้า
แฟน
ของเราอยู่แล้วก็ login เข้าไปฮะแล้วก็เปิดดูได้เลยในเว็บไซต์นะครับ
เส้น 200 วันนี่
ครับ
EMA หรือว่า SMA ครับ
อ๋อโอเคสิ่งที่ผมใช้เป็น EMA ครับนะแต่ก็ไม่มีข้อตายตัวครับบางท่านก็ชอบใช้ SMA ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่า EMA มันดีที่ว่า EMA คือ exponentially moving average เนี่ย EMA ดีที่ว่ามันจะเอาราคาล่าสุดเนี่ยถ่วงน้ำหนักมากกว่า ซึ่งเท่าที่ผมใช้ดูมันโอเค นะครับ มา CK บ้างครับ CK นี่ก็ทะลุสามเหลี่ยมแล้วดีมากๆเลยนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็น in the money ค่อนข้างเยอะฮะ gearing เลยตกประมาณ2เท่า นะฮะ DI บวกชนะ DI ลบแล้วก็ ADX แข็งแกร่ง 33 เห็นไหมฮะ ทะลุสามเหลี่ยม DI ส่ง อย่างเงี้ยสัญญาณดีครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือเด้งมาแล้วเป็น 22.8 ฮะ ก็ใช้ได้นะครับ แต่นี่เป็นแค่แบบฝึกหัดในการดูนะฮะ เพราะว่าเราจะเล่นตามจริงๆนี่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าอันนี้คือวันที่ 7 ตุลานะครับ ถ้าท่านจะเทรดพรุ่งนี้ต้องมานั่งพอดกราฟอย่างเดียวกันนี้เอาข้อมูลล่าสุดมาดู นะครับโอเค ITD ฮะ ITD อันนี้เป็นเส้นแนวต้านอ่อนๆทะลุแนวต้านตรงนี้ฮะ สิ่งที่จะสื่อตรงนี้ก็คือว่า ถ้าเราใช้ Sto อย่างเดียว ในการจับอะ บางทีมัน error แต่ถ้ามีทั้ง Sto และการ break trend line ประกอบอะมันจะแม่นยิ่งขึ้นอย่างตัวอย่างนี้ฮะ Sto ทะลุ แล้วเส้น high to high ตรงนี้ตีลาดลงมาเบรกในจังหวะที่ไล่เลี่ยกัน คือ Sto พองกจาก oversold ขึ้นมาปุ๊บ ราคาทะลุเส้นแนวต้านย่อย เมื่อมี break out ของราคากับ Sto confirm เนี่ยอย่างเนี้ยจะเป็นสัญญาณที่ดี ดีกว่าที่ดู Sto อย่างเดียว ถูกไหมฮะความจริง ITD เนี่ยควรเทรดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ทะลุ5บาท แต่ไม่เป็นไรมาถึงตรง 5.4 แล้วจะยังไงต่อ โอ้ ADX 46 แล้วนะฮะ มาเยอะแล้วแต่ว่า High ที่จะไปทดสอบคือ 5.95 ยังพอมีแกลบส่งเพราะว่า อันเนี้ย46สูงก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ถึง65ก็กล้าๆหน่อย <laughs> แล้วจากเบรกตรงเนี้ย เบรกขึ้นมานะฮะแล้วเส้นค่าเฉลี่ยคลี่ออกมาเป็นใบพัดเลย จากช่วงสั้นช่วงยาวคลี่ออกมาแสดงว่าขึ้นจริงเลยของจริง เอาสักหน่อยตรงเนี้ยจาก 5.4 ไป 5.95 ครับ แล้วมันเป็นไงวันนี้มัน
6 บาท
โอ้วันนี้5.95 บาทพอดีเลยครับ อันนี้ฮะคือการเล่นสั้นไงฮะ เพราะอันนี้ดูวันที่7ตุลาใช่ไหมครับ7ตุลาวันนี้วันที่10ตุลา3วันแล้วไงเพราะเราใช้ time frame แบบ60นาทีเล่นไง งั้นถ้าใช้60นาทีเล่น3วันจบแล้วครับ งั้นพรุ่งนี้ห้ามแล้วแหละ <laughs> ถ้าจะพรุ่งนี้ต้องวิเคราะห์ใหม่ ต้องวางแผนใหม่
แล้วถ้ามันเกิดทะลุ6
นะครับ
บาทแล้วก็ถือต่อสิคะ
มีโอกาสใช่ต้องไปดูกราฟล่าสุด
ทำไมไม่ทำ marketing DW Trade ไปเลยล่ะ
ครับ
จะได้ เนี่ยแทนที่จะทำ mutual fund trade อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
ก็ถ้าแม่นสักขนาดนี้ค่ะ
ครับอ๋ออันนี้ไม่ได้เรียกว่าแม่นครับเรียกว่าเราเป็นการศึกษา คือวิธีจะดูว่าแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยดูง่ายมากฮะ ดูว่า คือความจริงจังหวะหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งขึ้นและลง ถูกไหมฮะ คืออย่าพยายามเชื่อว่ามันถูกซะส่วนใหญ่ คือ เหมือนสมมุติเราทำแบบฝึกหัดเองเนี่ยฮะสมมุติเราเพิ่งดูการวิเคราะห์ใช่ไหมครับแล้วพยายามฝึกเทรดเองอย่างเงี้ย เราก็ ลอง make decision ก่อน ว่าเป็นยังไง เสร็จปุ๊บราคามันวิ่งทางไหนถูกหรือผิดแล้วถูกและผิดเพราะอะไร อย่างนี้ก็จะช่วยให้เราดูว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องได้ ครับ
ทีนี้ DW Universe ที่แต่ละโบรกเลือกมาเนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆเขาก็ดูเทรนด์มาในตัวที่น่าเล่นอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ความจริงหลักการของ DW ที่หลายบล็อกออกเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาออกคือ โอเคเขาดูว่าหุ้นตัวนั้นน่ะกำลังเป็นที่นิยม คือมี volume ฮะซึ่งในจังหวะที่หุ้นมี volume อ่ะส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากการที่หุ้นนั้นมี story ที่จะทำให้หุ้นขึ้น ก็จะ โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้การออก DW บนหุ้นที่น่าจะเป็นที่นิยมในจังหวะนั้นๆแต่ก็ห้ามไม่ได้หลังจากออก DW มาแล้วปุ๊บ เกิดหุ้นมันลงในวันหลัง มันก็ ต้องก่อนที่เราจะลงทุนเราก็ต้องเลือกว่าเทรนด์มันถูกต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ นะฮะ โอเคนะครับ CPN ล่ะ สามเหลี่ยม นะครับ กำลังรอเบรกครับรอเบรก Sto เนี่ยยังดูดีเลยเห็นไหมกำลังจะขึ้นจาก oversold ดูว่าถ้าทะลุเนี่ยมันเทพมากเลย ใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงเนี้ย DI ลบยังชนะอยู่ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ต้องรอให้ทะลุสามเหลี่ยมก่อนถึงจะ follow ตาม นะครับ ซึ่งมาในวันนี้ CPN ขึ้นไป 45.25 แล้วเบรกแล้วใช่ไหมครับ เชื่อว่า indicator ก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้ว อย่างเงี้ยยังพอตามได้เพราะเพิ่งเริ่มขึ้น นะฮะ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำนะครับ แต่หมายความว่าด้วยการใช้การดูจากแบบฝึกหัด นะฮะว่า อย่างเงี้ยถ้าขึ้นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ ในแง่แนวคิดการวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยมันจะเหมือนเพิ่งเริ่มขึ้น นะครับ นะฮะแต่ตัวนี้ก็เสี่ยงนิดนึงตรงที่ว่าอะไรครับ ราคาใช้สิทธิ์มันอยู่ที่50หุ้นแม่อยู่ที่43มันเป็น out ไง เป็น out of the money จะเสี่ยงหน่อย แต่ว่า gearing มันคือ 5 เท่า gearing ก็จะสูงงั้นถ้าโอกาสที่จะวิ่งปลื้ดกลับไป high เก่าตรงเนี้ย ถ้าวิ่งได้จริง นะฮะ ผลตอบแทนจะสูงมากได้ แต่บางทีมันก็แกล้งเราพอเบรกปุ๊บแล้วมันหล่นกลับมาสามเหลี่ยมเหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะฮะ คือถ้าอย่างเงี้ยเราต้องใช้อะไรเพิ่มฮะ ก็ไปดู ตัวเซต ว่าเซตยังขึ้นต่อได้เปล่า ถ้าเซตยังขึ้นต่อได้ ตัวนี้หุ้นแม่เพิ่งเริ่มขึ้นไง ก็น่าจะยังขึ้นได้ แต่ถ้าดูแล้วเซต ถอยๆ แล้วกลุ่ม property ถอยด้วย อันนี้จะเริ่มมีความน่าเป็นห่วง แต่ก็ลุ้นอีกว่า ประมาณกลางตุลาเดี๋ยวแบงก์ชาติประชุมนโยบายดอกเบี้ย ถ้าแบงก์ชาติลดดอกนะครับ อันนี้เราเริ่มใช้ปัจจัยพื้นฐานมาประกอบแล้ว ตัวนี้จะวิ่งปื๊ดเลย เพราะกลุ่มอสังหาเนี่ย ถ้าลดดอกแล้วน่าจะโอเค ถูกไหมฮะ แต่ก็เล่นรอบสั้นอยู่ดีนะฮะ DW เล่นรอบสั้นอยู่ดีนะครับ โอเค LH ครับ LH อันนี้ คือ CPN เนี่ย ถ้าดู Sto มันพงกหัวขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ LH มันยังดิ่งปักหัวอยู่ ปักหัวอยู่ แล้วก็ DI ลบยังชนะอยู่ นะครับ ข้างล่างกรอบล่าง ก็ไม่ได้อยู่กรอบล่างมากนัก อยู่กรอบกลาง นะฮะ อันนี้มันเหมือนไม่มีสัญญาณอะไรครับ อันนี้งง เพราะอันนี้ถ้าในแง่ของหลักการวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยดูว่าเบรกไหมไม่รู้ ไม่รู้ว่าเบรก
ลงใช่ไหม
สรุปคืออันเนี้ยถ้าใช้การวิเคราะห์เทคนิคเราจะเฉยๆ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร
อย่างนี้เราก็ยังเฉยๆ
ไม่เข้า นะครับ แล้วผลก็คืออะไรฮะ มันก็ไม่ไปไหน นะครับ ถ้าเราจะรู้ตอนมันทะลุข้างล่างหรือทะลุข้างบนนะฮะน่าจะดีกว่า นะฮะทะลุกรอบล่างหรือกรอบบนนะครับ BBL BBL 42 C คือ call BBL 42P คือ put นะครับ อันนี้เส้นแนวรับ channel ตี มันแปลกที่ว่ามัน form channel ลงเห็นไหมฮะ form channel ลง เห็น channel ไหมครับ BBL channel ลงนะครับ แต่ไอ้ตรงแนวรับเก่าตรงนี้ระหว่างตีระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะ ไม่ได้ตีจุดนี้นะ คือตีระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ ตรงที่ Sto เป็น oversold กับ oversold ฮะ ตีระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ ยันอยู่ตรงนี้ หลุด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 ไม่หลุดหลุดไม่หลุดอะไรเงี้ย เอาไงดีฮะ ก้ำกึ่งมากเลยเนี่ย วันนี้ต่อให้ BBL บวกขึ้นมา 203 บาท อยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่ชัวร์คือ เลยอันนี้มาหน่อยหนึ่งก็ยังไม่ชัวร์ หวาดเสียวอะ สรุปคือไม่มีสัญญาณที่ดีพอ คือเวลาลงทุนเนี่ยเราเลือกไงฮะเลือกได้ว่า เล่นหรือไม่เล่น ถ้าสัญญาณไม่ดีก็ไม่เล่นได้ไง ถูกไหมฮะคืออันนี้ แนวโน้มหลักมันคือลงนะฮะ แต่มันมีปัจจัยที่ว่าไตรมาส 3กลุ่มแบงก์ผลประกอบการอาจจะดี ก็พยายาม ยันให้ยืนเหนือเส้นแนวรับเนี้ยแล้วยันให้เหนือเส้น200วันคืออยู่ที่ประมาณ200บาท วันนี้อยู่203ก็ยังก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งจริงๆเป็นทางใดก็ได้อย่างเงี้ย พอเป็นทางใดก็ได้เราก็ตอบสนองท่านลูกค้าครับ มีเรื่องทั้ง call ทั้ง put ครับ นะฮะอันนี้ ถ้าเราเป็น trend follower อะ เราจะไม่มีคำตอบเลยเนี่ย มันอยู่ในเคสตรงกลางพอดี นะครับ โอเค ใช่ถ้าจะเทรดต้อง bet bet เลยแต่ความเสี่ยงมันจะสูง KBank ครับ KBank ก็มีทั้ง call และ put ฮะ KBank ที่เป็น call ก็ in the money นะฮะ KBank ที่เป็น put ก็ in the money ครับ gearing ก็ถ้าเป็น call gearing 2.7 เท่า ถ้าเป็น put ก็ gearing ประมาณลบ 1.9 เท่า นะฮะเรามาดูฮะ ได้เทรนด้านล่างนะครับเนี่ยจ่ออยู่ด้านล่างพอดีเลยเราชอบพอถ้าเด้งขึ้นขึ้นเยอะ ถ้าท่านดูนะระหว่าง BBL นะ กับ KBank นะฮะ มันต่างกันถูกไหมฮะ เพราะ BBL มัน มันอยู่ใน channel ขาลง ใช่ไหมฮะ แต่ว่าไอเนี้ย มันอยู่ ขอบล่างๆคืออันนี้ผมทำตั้งแต่วันที่7ตุลา ไม่ได้รู้ก่อนเลยว่ามัน KBank จะขึ้นเยอะกว่าถูกไหมฮะ คือวันนี้ KBank ขึ้นมา185จาก175แต่ BBL ขึ้นนิดเดียว เห็นไหมฮะอันนี้คือประโยชน์ของการวิเคราะห์ อันนี้ไม่ได้รู้ก่อนเลยถูกไหมฮะ เพราะเส้นมันตีไว้แล้ว ถูกไหมครับไม่ได้รู้ก่อนเลยแต่จากการวิเคราะห์เนี่ยถ้าอยู่ฐานต่ำๆอ่ะ โอกาสเด้งมันมี ถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราดูนะฮะถ้าจะให้ขึ้นปื๊ดไปเลย200เป็นไปได้ไหมฮะ มันห่างมากเลยนะ อันนี้ก็ต้องใช้วิเคราะห์พื้นฐานมาช่วยนิดนึง คือถ้า KBank จะขึ้นจาก175ไปเป็น200ไฮเก่าในรอบของ60นาทีเนี่ย KBank ต้องขึ้นประมาณ 13% กว่าๆถูกไหมครับ แล้วเซ็ตมันต้องขึ้นเยอะถูกไหมครับ มันยากไงด้วยข้อมูลที่เรามีตอนนี้ แล้วถ้าเราจะเล่นคอเรากะจะเล่นรอบสั้นถูกไหม ไอ้ที่ปื้ดขึ้นไป200โอกาสมีไหมมีแต่น้อย แล้วเราต้องหาแนวอันสักอันเอาไว้เป็นเป้าก่อน200ถูกไหมฮะ ก็พยายามก็จะมีหลักอีกว่า พยายามหาไฮเดิมที่มันหนาแน่นมากสุดอะ คือตีเส้นแนวนอนฮะพยายามใช้สายตาดู ว่าเคยผ่านจุดไหนมากสุดฮะ แสดงว่าคนจะมีต้นทุน คุกกันอยู่แถวนั้นเยอะ ก็จะเป็นแนวต้าน ปรากฏว่าใช้สายตาไล่ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้ผ่านหนาแน่นตรงนี้ไฮตรงนี้ไฮ นี่ไฮโอ้โห187เนี่ยเลขอาถรรพ์คนหนาแน่นแถวเนี้ย แสดงว่าคนที่เคยติดดอยแถวแถวเนี้ย187แถวแถวนี้187คือเราซื้อตอนมันพีคไง หรือตรงนี้187แล้วขึ้นไปแล้วขายไม่ทันแล้วก็187ใหม่แถวเนี้ยด้านซื้อหุ้นตรงเนี้ยปื๊ดมาเนี้ย ขึ้นไป187จะโดนแรงประชากรเหล่านี้ขายลงมา ดังนั้น ให้ระวังแล้ววันนี้ KBank ปิด185ใช่แล้วครับ แหล่งประชากรด้านมีของแหล่งประชากรด้านมีของหนาแน่นอยู่ที่187ฮะ ระวังนะฮะแต่มันหนาแน่นในแง่ของ หลายชั่วโมงไง ถ้าเป็น day มันหนาแน่นถามว่าหนาแน่นของ day เหมือนหนาแน่นของ60นาทีไหมฮะ เหมือนไหมครับ เหมือนสิครับเพราะมันกราฟเดียวกัน ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเส้นแนวนอนหนาแน่นพอดเป็น day ปรากฏมันเปลี่ยนราคานี่แสดงว่ากราฟผิดเลยนะครับ เลิกใช้ ไอตัวกราฟอันนั้นเลยนะครับ เพราะมันต้องเป็นเส้นเดียวกันถูกไหมฮะ ไม่ว่ามอง time frame ไหน เพราะมันคือจุดสะบัดตัดผ่านมากสุด ถูกไหมฮะ มันต้องอันเดียวกัน ดังนั้นแน่นอน time frame 60 นาทีหรือ day 187 หนาแน่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ นะฮะ โอเค นั้น K-Bank คือมาถึงวันนี้มันเฉลยไปแล้วไง มันสายไปแล้วที่จะเล่น call เพราะมันขึ้นจาก 175 มา 185 แล้วนะครับ แหมรู้อย่างนี้บรรยายวันศุกร์ที่แล้วเนอะ แต่ผมก็ไม่ได้กำหนดวันสัมมนาได้ก่อนไงครับKTB ครับ สามเหลี่ยมอีกแล้ว พอสามเหลี่ยมมันจะทะลุขึ้นหรือลงก็ได้ถูกไหมฮะ แต่อันนี้มันทะลุลง ถ้าเป็น feeling นี้เราว่ามันลงต่อฮะ เราจะเล่น put ครับ อันนี้จะเป็นอันที่เราวิเคราะห์ผิดฮะ เห็นไหมแฟร์ยัง ว่าไม่แม่น อันเนี้ยวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเลย บอกว่าลงฮะ ซื้อ put ฮะ อันนี้ก็ทะลุมา oversold แล้ว แต่ยังเป็น oversold ได้เรื่อยๆไง DI ก็บอกว่าลงไงฮะ ถูกไหมฮะ ถ้าอย่างนี้อุ้ยทะลุสามเหลี่ยมแล้ว ซื้อ put เลย โดนครับ โดนคือขาดทุน เพราะสุดท้ายวันนี้ KTB ขึ้นมาหน่อยหนึ่งขึ้นมา 20.5 ฮะ ไม่หน่อยนะฮะ จาก 19.4 ขึ้นมา 20.5 นะฮะ โอ้โห สาหัสเลย นี่ไง เป็นตัวอย่างที่ ใช้วิเคราะห์จริง ๆ เลยเนี่ย ความพยายามสุดความสามารถแล้ว มันวิ่งสวนไง
แต่ตรงนั้นมันก็บอกชี้เราว่า
ครับ
Sto มันต่ำมากแล้วอ่ะมันไม่น่าจะลงได้อีกหรืออาจจะน้อย
อ๋อถ้าจากภาพนี้เราจะเล่น put ไงฮะ เพราะหลุด pattern แล้ว เล่น put แต่ว่าไอ้ที่มันวกกลับขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัว Sto ก็จะวกกลับขึ้นแล้ว เราก็จะเริ่มกลัวแล้ว เราก็จะเริ่มรู้ว่าผิดทิศแล้ว โอเค เราอาจจะไม่ได้ปล่อยให้มันขาดทุนมาจนกระทั่ง KTB ขึ้นมา 20.5 หรอก เราจะ cut loss ไปตั้งแต่ยืนเหนือเส้นตรงนี้ได้ก็ได้ หรือทะลุกรอบบนนี้ก็ได้ แต่ถ้าต้องตัดสินใจนะวินาทีนี้ เราจะซื้อ put แต่คือผิด นะฮะ ถ้า cut ตรงกรอบบนตรงนี้ ตรงกรอบบนตรงนี้คือประมาณ 19.76 ถ้า cut ตรงนี้ก็ใกล้ไปถูกไหมฮะ ถ้า cut ข้างบนนี้คือประมาณ 20.5 20.23 ก็ จะไกลเหมือนกัน แต่ก็จะไม่ถึงณราคาปิด KTB วันนี้คือ 20.5 นะครับ นะอย่างเงี้ยคือเราพยายามวิเคราะห์ดีสุดแล้วแต่ว่าผิดทาง ดังนั้นการที่ดูเซตประกอบด้วยก็จะมีความหมายเหมือนกันนะ คือเซตมันขึ้นไง KTB ก็วิ่งตามเซต นะครับ SCB ครับ SCB โอ้มัน อยู่อันนี้เอียงลงมาใช่ไหมฮะกำลังขึ้น แต่มันยังไม่ยืนเหนือเส้น200ชั่วโมง นะฮะ เส้น200ชั่วโมงอยู่155ครับ งั้นเราจะรอให้มันยืนเหนือ155ได้ แล้วตรงนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ DI บวกชนะอ่อนๆพอมีแรงส่งได้ไป163ฮะ วันนี้มันมา 161.5คือเราวิเคราะห์ time frame สั้นไงฮะมันก็เลยเหมือนจะไปชนเป้าระยะสั้นได้ง่าย นะครับ แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นแนวรับที่สำคัญนะฮะก็เพราะว่าพยายามตีเนี่ย นะฮะ อย่างจุดเนี้ยเป็น oversold เห็นไหมฮะ oversold ตรงนี้ก็เป็น oversold เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยเส้นนี้จะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมากเลยถ้ารับก็รับอยู่ นะครับ TCAP ฮะ TCAP หลุดฮะ สิ่งที่จะเตือนนี้คือ TCAP 42CD เนี่ยเป็น out of the money ฮะ เพราะว่าราคาใช้สิทธิ์อยู่ตั้ง 43.224 หุ้นแม่อยู่ที่ 33.5 เนี่ย out of the money มหาศาลนะครับ gearing ก็ 8 เท่าไง แต่ราคาอยู่ที่ 5 สตางค์อันตรายมากครับ ถ้าภายในวันที่ 23 ธันวาคม TCAP ไม่ยืนเหนือ 43.224 ได้เนี่ย TCAP 42CD เหลือศูนย์เลยนะฮะ ดังนั้นอันเนี้ยได้ไม่คุ้มเสี่ยง แถมหลุด มาหน่อยๆแล้วด้วย หลุดเทรนมาหน่อยๆแล้วด้วย indicator ก็ยังไม่ผงกหัวงั้นตัวเนี้ย ชัดเจนคือไม่ซื้อ นะครับ แล้ววันนี้เซ็ตบวกตั้งเยอะ TCAP มาอยู่ที่ 34 ขึ้นนิดเดียว นะครับ CPO ถ้าอย่างเงี้ย เราจะรอให้ทะลุขอบล่างแล้วค่อยซื้อ put หรือถ้า ขึ้นข้างบนจะซื้อ call คือรอเบรกสามเหลี่ยมจะเล่นตาม ทะลุข้างล่าง ซื้อ put ทะลุข้างบนซื้อ call แต่ถ้าอยู่กลางๆอย่างเงี้ยยังไม่ ปรากฏวันนี้มันขึ้นไป 39.25 แล้วครับ เบรกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในจังหวะที่ชั่วโมงนั้นมาถึง <laughs> คือต้องดูคือเราดูเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมครับ เราต้องดูเป็นชั่วโมงจนปรากฏว่าเบรกขึ้นมาแล้วชั่วโมงนั้นเราจับได้เล่นรอบนี้ตามแล้วก็จะไปพยายามขายตรงแถวๆ40 CPALL ขึ้นไป40นะ CPALL call เนี่ย gearing ประมาณ 2.57 นะครับ ดังนั้นถ้าเราเล่นรายชั่วโมงเราต้องมีเวลาดูทุกชั่วโมงถูกไหมฮะ เพื่อให้ดูว่าในแท่งปิดของชั่วโมงนั้นหลังจากทราบราคาปิดของชั่วโมงนั้นแล้วเนี่ยสัญญาณมีหรือยังถ้าสัญญาณมีหรือยังเราอาจจะ action ได้ ถูกไหมครับ งั้นตรงนี้ตอนนี้ CPALL มาที่ 39.25 แล้วเนี่ยยังไม่มีสัญญาณเล่น put เลยนะครับ ดังนั้น put ก็ยังไม่เข้าแน่นอนเพียงแต่ว่าจะเล็งขาย call ตรงไหนเท่านั้นเอง high เก่าก็คือ40 ตรงนี้ นะครับ CPF ล่ะครับ ก็รอเบรกขึ้นกับลง นะครับรอเบรกขึ้นกับลง ก็เบรก ไม่เบรกนะฮะมาอยู่ที่25เองยังไม่เบรกเลยด้วยซ้ำ นะฮะดังนั้นพรุ่งนี้ก็รอต่อไปถ้าจะเข้า นะเพราะอยู่ที่แค่25ถ้าเบรกขึ้นปุ๊บ Sto ตัดเหนือคือถ้าเราใช้การ break trend line ประกอบกับ stochastic ดีดจาก oversold ขึ้นมาเหนือ 20 ได้เนี่ย แสดงว่าเป็น confirmation อย่างหนึ่ง ความแน่นอนก็จะมีมากกว่าใช้ Sto อย่างเดียว นะฮะก็คือใช้ price pattern breakout บวกกับ indicator breakout จาก oversold ผงกหัวขึ้นมาเนี่ย ความน่าเชื่อถือก็จะมากกว่าเดิมนะครับแต่ว่าณถึงแม้นะวันนี้อยู่ที่25แล้วก็ ยังไม่มีตัว สัญญาณ confirm นะครับต้องรอก่อนรอก่อน นะมิ้นท์แหละฮะ มิ้นท์เบรกแล้วครับช้าไปแล้วนะฮะ มิ้นท์ไปอยู่ที่ 27.75 แล้วเบรกสามเหลี่ยม มิ้นท์มันคล้ายกับ AOT อะฮะ แปลกไหมฮะ AOT มิ้นท์อยู่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไงฮะ มันคือไตรมาส 4การท่องเที่ยวของเราจะดี แปลกเนอะพอปัจจัยพื้นฐานอยู่ในแบบเดียวกัน price pattern graph ออกมาหน้าตาคล้ายกัน นะฮะ แล้วตรงนี้ ADX ก็ 31 ก็ถือว่าแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเป็นบวกแข็งแกร่ง แล้วก็แข็งแกร่งจริงครับมินขึ้นไป 27.75 เลยวันนี้ นะครับ คือถ้าอยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่เล่นนะแต่ถ้าทะลุ 26.75 เราจะซื้อตามไงฮะ คือเล่นตามเบรก ขึ้นไป ทะลุ 26.75 ซื้อตาม แต่ถ้าอยู่ 26.25 หรือแกว่งๆแถวนี้ยังไม่เข้า เล่นตาม break up นะครับ IVL ล่ะฮะ IVL เป็นสี่เหลี่ยมฮะ มันยังอยู่ตรงกลางอยู่เลย แล้ว ADX ไม่ได้ส่ง แถม DI ลบ บอกเชิงแนวลบๆด้วยซ้ำ นะฮะ indicator Sto หักหัวลง RSI หักหัวลง MACD เกือบศูนย์เลย เผลอๆถ้า IUL ลง MACD เป็นลบได้นะ ดังนั้นตัวเนี้ย ถ้าเป็น call เนี่ย ไม่น่าเข้าฮะ เพราะสัญญาณเทคนิคไม่ได้บอกให้เล่น call แถมอยู่กลางสี่เหลี่ยมด้วย ถ้าจะเล่นก็ต้องรอทะลุกรอบบนถึงซื้อ call ตาม แต่มันอีกตั้งไกลไงฮะ ถูกไหมฮะดังนั้นอันนี้สัญญาณไม่ได้เสริมนะฮะแล้วก็ เส้นค่าเฉลี่ย200ชั่วโมง 21.45 ราคา 21.8 ยังยืนเหนือได้นะฮะแต่ว่าแรงส่งอาจจะไม่มีนะครับ แล้ว IUL นี้ก็อยู่ที่ 22.2 ฮะก็ ขึ้นมาหน่อยเดียว เห็นไหมฮะเนื่องจากแรงส่งมันไม่มี เวลาเซ็ตขึ้นตั้งเยอะ ตัวนี้ก็ ไม่ขึ้น หรือขึ้นก็น้อย เห็นไหมฮะดังนั้น เราก็พอได้แนวคิด ของ concept ในรูปแบบต่างๆที่เป็นตัวอย่างนะครับดังนั้น หลักการสำคัญของการเทรด DW ก็คือเราต้องจับจังหวะ หุ้นอ้างอิง นะครับแล้วก็เลือกว่าจะเทรด call ตามทิศทางหุ้นแม่ขึ้นหรือจะเทรด put ตามทิศทางหุ้นแม่ลง แล้วก็พยายามหาจังหวะนะครับแล้วก็ต้องเลือกตัวให้เหมาะสมกับเราเช่นว่า ถ้าเรารับความเสี่ยงสูงปานกลางได้ ก็จะเล่นตัว in the money นะฮะแต่ถ้าเราชอบที่ลุ้นแล้วเสี่ยงเยอะ แล้วมองการ break out แล้วมั่นใจเนี่ย ก็อาจจะเล่นตัว at the money หรือว่าตัว out แต่ว่าตัว at the money หรือว่าตัว out of the money เนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงมาก ก็ต้องให้ระวัง นะครับดังนั้น อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบฝึกหัดนะฮะว่า เราได้ลองทดลองดูหลายๆตัวแล้วเนี่ยเทรดในรายชั่วโมงเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าท่านเทรดเป็น day เนี่ยก็ทำได้นะฮะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้หุ้นมันขึ้นลงขึ้นลงสลับเป็นฟันปลาถูกไหมครับมันงงมากดังนั้นสัญญาณ day ในช่วงนี้จะผิดพลาด ได้ง่ายเพราะเราจะเข้าช้าไป นะฮะดังนั้นช่วงนี้เนื่องจากขึ้นลงขึ้นลงรวดเร็วเนี่ยต้องใช้ time frame สั้นลงมาจับมันถึงจะ เป็นสัญญาณที่ถูกต้องได้มากขึ้น นะครับ โอเค ถึงตรงนี้เดี๋ยวถ้าท่านมีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวก็สามารถมา discuss กันข้างหน้าได้นะครับณที่นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ